เพียงแต่พวกเราเร่งบุญบารมีไม่เป็นแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีใครมาสอนเราด้วย ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อเราได้โลกิยะที่สมบูรณ์แล้ว การที่จะเข้าไปสู่โลกุตระไม่ได้เรื่องยาก การยกระดับจิตของเราจากโลกิยะไปสู่โลกุตระ ง่ายนิดเดียว เมื่อเรามีความสมบูรณ์ทั้งเรื่องโลกิยะ เช่นมีทรัพย์สินเงินทองลาภยศชื่อเสียง แล้วก็สุขภาพอนามัยแข็งแรงไปทิศทางใดให้คนก็ยกย่อง ก็เพียงแต่พัฒนา โลกิยะตรงนั้นที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้ว เพิ่มศรัทธา เพิ่มปัญญาเข้าไป พลิกจากโลกิยะก็ไปสู่โลกุตระ การหลุดพ้นจากสิ่ง ที่เป็นบ่วงทั้งหลายก็จะหลุดพ้นได้อย่างง่าย การเข้าใจธรรมะก็เข้าใจอย่างง่ายๆ เข้าได้ง่ายมาก ถ้าเราเพ่งไปนานๆเข้า ใหม่ๆนี่โยมจะรู้สึกอึดอัด โอ้ยมาให้เรานั่งมองไฟทำไม ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไร อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก โยมไม่ต้องรู้เรื่องอะไรหรอกบางอย่าง เพ่งไปนานๆเข้าเดี๋ยวปัญญามันเกิดขึ้น พอโยมนั่งรถไป พอเห็นไฟแวบท้ายแวบเท่านั้นน่ะ โยมจะเกิดปัญญา โอ้ ไฟนี้มันให้คุณประโยชน์อย่างนี้ มันให้โทษอย่างนี้ ในเรื่องของการแสดงธรรม หลายท่านหลายคนเนี่ยรู้ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ตรัสรู้ทันทีใช่ไหม เนี่ยหลายท่านหลายคนบอกใช่ เพราะฉันสวดธรรมจักรทุกวัน สวดวันละหลายรอบด้วย